รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทสตรี ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาสตรี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสร้างสังคมเสมอภาค ปราศจากการเลือกปฏิบัติ สตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดี มั่นคง ปลอดภัย
การที่เราเลือกประกอบอาชีพที่เรารักและก็ถนัดย่อมทำให้ผลงานออกมาได้ดีนะคะ แต่ถ้าเราไม่ถนัดก็ควรจะเพิ่มเติมความรู้ต่างๆ แล้วก็เพิ่มทักษะเข้าไปนะคะ ที่สำคัญการที่มีจิตใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่ จะทำให้ผลงานออกมาได้ดีและมีคุณภาพนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับกลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้าด้นมือชุมชนอยู่เจริญวิภาวดีค่ะ ซึ่งพวกเขาได้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาใช้ประโยชน์ทำให้เกิดรายได้ทำให้ชีวิตของพวกเขาแล้วก็ครอบครัวดีขึ้น จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
คืองานผ้าด้นมือเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ คือมันเป็นคู่กับสตรีไทยเรามาตั้งแต่นานแล้วนะพอโตขึ้นมาละอ่ะเราลองเอาภูมิปัญญาของชาวบ้านของคุณยายเรา เราจะสืบทอดว่าให้มันคงอยู่กับเราเนี่ยแม่ก็เลยมารวมกลุ่มกันทำเป็นผ้าด้นมือ ถ้าเป็นผ้าพื้นเฉยๆมันจะไม่สวย มันก็จะเป็นแบนๆเป็นลายผ้าเฉยๆแต่ถ้าเรามาทำมันจะเพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้น คือจะมีผนึกผ้าข้างหน้าข้างหลัง แล้วก็จะมาด้น ด้นมันก็จะเป็นลายขึ้นมาให้เรา คือเพิ่มมูลค่ามันก็จะมีมิติขึ้น ต่อเดือนนี้ก็ตกจะประมาณเดือนละ ห้าหมื่น นะคะ เราก็จะเก็บส่งกองทุนช่วงนี้จะส่งอยู่เดือนละ แปดพันสี่ร้อย ค่ะ แล้วก็หักเข้าส่วนกลาง สองพัน เหลือนั้นเราก็จะแบ่งกันให้ทุกเดือนเท่าๆกัน ก็อยากเชิญชวนให้สตรีไทยของเรา อยากจะให้รู้คุณค่าของเรานะคะ ของสตรีไทยเราจะสู้ไปได้ไม่ใช่แต่เดินแต่เท้าหลังเราเดินเท้าหน้าด้วยก็ได้ค่ะ ไปกู้แม้กระทั่งเราจะทำอาหารทำอาหารตามสั่ง หรือว่าเป็นพวกขายขนมขายกาแฟ เราก็กู้ยืมกันได้นะคะ คืออยากให้กำลังใจผู้หญิงไทยด้วยกันเนี่ยค่ะ คือเราอย่าท้อแท้นะคะ คือเราสู้ เราสู้ถึงเราจะสู้ได้เท่าไหน เราก็สู้เท่าที่ที่เราทำได้
เรียกว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดจากการลงมือทำด้วยความมุ่งมั่น บวกกับการที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้เข้ามาเปิดโอกาส ให้กลุ่มสตรีได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำเพียงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อปี ก็สามารถนำเงินไปลงทุน เพื่อพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ให้กับครอบครัว และยังเกิดความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานที่ตัวเองรักด้วยนะคะ ส่วนครั้งหน้าเราจะไปติดตามความสำเร็จของสตรีในพื้นที่ไหนต้องติดตามนะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ